สวัสดีครับวันนี้เกษตรหนึ่งชั่วโมงนะครับ จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูนะครับ แปลงผัก นะครับ ปลอดสารพิษนะครับวันนี้จะถอนไปขายแล้วครับ นั่นก็คือนะครับแปลงผักบุ้งนะครับของเรานะครับ ตอนนี้ก็ได้อายุ ก็ได้ อายุที่จะขายแล้วครับ ตอนนี้ก็ มาถอนกันนะครับ กิโลละยี่สิบบาทไม่แพงครับ ปลอดสารพิษด้วยนะครับไปดูกันเลย แปลงนี้ก็ ถอนไปเยอะแล้วครับ ก็เหลือ ก็เหลือเหลือก็เยอะอยู่นะครับ ถอนให้ติดรากนะครับ เอาดินออก แล้วก็ค่อยไปล้าง แล้วก็ชั่งกิโลเตรียมขายนะครับ สวยๆนะครับ ให้ดู บรรยากาศนะครับ รอบๆสวน นะครับ กว่าจะหมดนี่ก็ อีก หลายกิโลอยู่นะครับ ใช้เวลาปลูกไม่ถึงสามเดือนครับ ผักบุ้งเป็นผักที่โตง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็ ทำได้หลายอย่างนะครับ ผัดก็ได้นะครับแกงก็ได้ นะครับ อพอถอนเสร็จนะครับเราก็มาทำการล้างนะครับ ล้างเอาดินออกนะครับ นี่ครับ พื้นที่ของเรานะครับปลอดสารเคมีครับ น้ำในคลองตรงนี้ก็เลี้ยงปลานะครับ เราใช้เลี้ยงปลานะครับก็จะมี กระชังนะครับหลายบ่อ นะครับ ล้างเอาเศษดินออกนะครับ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชม หาเงินไม่ยากเลยใช่ไหมครับ แค่นี้ก็ได้เงินแล้วครับ นะครับท่านผู้ชมที่มีพื้นที่ที่ไม่ได้ใช้นะครับ พื้นที่รกร้างพื้นที่ว่างเปล่าก็ เอามาทำแบบนี้ได้นะครับ ไม่ยากครับง่ายๆสไตล์เกษตรหนึ่งชั่วโมงนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ